สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับแมวฟาร์มในบ้านนะครับ แต่วันนี้จะพามาอัปเดตนกเขาแขกนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่ว่า มี FC หลายคนนะถามหานะครับ อยากได้แม่พ่อแม่มือปืนนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ยังไม่มีให้เท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำเยอะคู่เนาะ ตอนนี้ครับเป็นนกรุ่นนะครับ ตัวผู้นะครับ เป็นหัวจุก นี่ครับ หัวจุกนะครับ ตัวผู้ก็คือเอาไว้ทำนะครับ นี่เอาไว้ทำ เพราะหัวจุกนี่มันเหลืออยู่แค่ตัวเดียวครับ แล้วก็แม่เขา เนี่ยครับ มาดูพ่อแม่เขาเนี่ยครับ เนี่ย คือเนี่ยชุดน้องเขาก็จะเอามา ผสมกันได้นะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยเป็นคนละพ่อ นี่ครับ ก็มารอรุ่นดูว่า เนี่ยตัวไหนเป็นตัวเมียเอาไปใส่กันได้ นี่นะครับ นี่เนี่ยคู่หนึ่งนะครับ ได้ลูกแล้ว ลูกน่าจะเป็นสีหม้อใหม่นะครับ เนี่ย ไอตัวนึงเป็นสีขาวปอดครับ ตัวนึงเป็นสีหม้อใหม่หม้อใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็มีลูกแล้วนะครับนี่ ตัวเมียเป็นสีแดงตัวผู้เป็นหม้อใหม่นะครับ ไว้น่ารักกำลังน่ารัก นี่ครับเปลือกไข่ ครับ นี่ครับโอ้ไหนเพิ่งออกได้ไม่เกินวันนะครับนี่เพิ่งออกเมื่อคืนนี่นะครับนี่ ครับ เอาให้แม่พ่อแม่เขาอยู่เหมือนเดิมครับ ก็นี่ครับหลักๆเลยนะครับสองคู่นี้ครับพ่อแม่พันธุ์ที่ว่าเป็นงานนะครับ แต่ผมไม่ได้เอาไข่นกเขาใหญ่ใส่ไง ส่วนนี้ก็เป็นนกเขาแขกที่เอามาครับ นี่จะออกเป็นแดงๆขาวๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะที่ว่าผมจับดูเนาะ จากที่ผมจับดูนะครับน่าจะเป็นตัวผู้ก็เก็บไว้ทำนะครับ นี่ครับ ตัวขาวนี่คู่ตัวนั้นนะ นี่เป็นต่างสายนะครับ เป็นสายมาเลนะครับ นี่คือเขาแขกมาเลครับ มีอยู่หนึ่งตัวครับ นี่ครับสองตัวครับ พวกแขกมาเลมันจะตัวใหญ่ เอามาใส่กับพวก แขก ของผมนะครับ เอามาพัฒนาครับนี่ตัวนี้นายเป็นตัวเมียก็มาใส่ไว้นะครับ คู่นี้อาจจะเป็นคู่ต่อไปนะ ส่วนนี้ก็ เนี่ยครับแขกมาเล แขกบ้านนะครับ เป็นนกเขาแขกบ้านแขกร้อยนะครับ อันนี้เป็น แขกป่านะครับ แขกป่าครับ ปีกฮักเอามาเลี้ยงแต่น้อยนะครับก็เลยต้องปล่อยไม่ได้นะครับ ตามจริงก็อยากปล่อยแต่ปล่อยไม่ได้ ตัวน้อย บินก็บินไม่ได้ครับ ก็เลยเอามา ใส่ไว้เนี่ย นี่ทำลูก50ไว้นะครับ นี่ครับ นกเขาแขกก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอนาคตจะขยายนะครับนี่เขาแขกจะขยาย พอล็อกมันวางหมด ขยายนะครับ เพื่อจะให้ เพียงพอ FC นะครับต้องการนะครับ ตอนนี้นกเขาแขกนี่ตัวผู้ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามครับฟาร์มในบ้านด้วยครับ สวัสดีครับ